สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีประเด็นเรื่องลิซ่ากับ แบ็คพิงค์
ค่ะ
น้องไบรท์ เป็นลักษณะเป็นคลิปที่ปรากฏออกมาก็คือลิซ่า ดื่มนมพาสเจอไรส์หนองโพ แล้วก็มีข้อความไปที่ฮือฮากันเราก็ได้นำเสนอไปน้องไบรท์
นี่ค่ะ น้องเขียนว่าดื่มนมก่อนนอน
แล้วแจ้งท่านผู้ชมด้วย ผู้ประกอบการโครงการ โคนมหนองโพซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริ ตั้งแต่สมัยรัชกาลรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะฮะ ขายดีเพิ่มขึ้นสามเท่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของแบ็คพิงค์แล้วก็ลิซ่า ก็เหมือนกับที่ก่อนหน้านี้น้องไบรท์ เป็นประเด็นตั้งแต่ลิซ่า
ลูกชิ้นยืนกินใช่ไหมคะ
ลูกชิ้นยืนกิน
ค่ะ
และสมาชิกในหมู่คณะก็เป็นอะไร มะม่วงน้ำปลาหวาน
อา
มะม่วงจิ้มพริกเกลือ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วยังไม่ต้องนับยาดมนะ
อา ค่ะ
ยาดม เราก็นำเสนอไปถูกไหม ล่าสุดก็เป็นประเด็นเรื่องนมหนองโพท่านี้ มันมีเพจบางเพจ เพจบางเพจ ท่านผู้ชม ผมต้องมาตั้งคำถามเพราะมีการไปสื่อสาร และกำลังให้ฝ่ายกฎหมายของผมซึ่งตอนนี้มีทนายความดูแลอยู่ท่านผู้ชม ผมโพสต์เรื่องนี้ไปในเพจกรรมกรข่าว แล้วก็เขียนข้อความว่า
เป็นบุญของนมหนองโพ
เป็นบุญของนมหนองโพ ซึ่ง ก็เหมือนกับที่เคยบอกก่อนหน้าว่าไปหยิบจับอะไรที่เป็นบุญเป็นโชคดีจริงๆใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ทุกครั้งก็บอกอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะขายดิบขายดี ถึงขนาดบอกว่าหลายภาคส่วน ตอนนี้อยากให้ลิซ่ากับแบ็คพิงค์
<chuckles>
ยังพูดถึงร้านน้ำเต้าหู้แสดงไปจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นบุญ แล้วปรากฏว่ามาเม้นคือเอาของผมไปแชร์ แล้วก็มีการเอาไปส่งต่อกันเขียนข้อความว่ายังไง
ด้วยความเคารพครับ เป็นอะไรมากไหมครับ แล้วก็แท็กมาที่คุณสรยุทธ
ไม่ได้เป็นอะไร นำเสนอปกติ คุณจะเป็นอะไร นี่ ปิดเอาไว้ก่อนเพราะกำลังดำเนินการอยู่เพราะมันจะมีความเห็นเข้าไป นี่แหละ โหนเจ้า แล้วพยายามจะเอามาทำลายคนอื่น
อืม
ไม่มีใครมีเจตนาผมเป็นอะไร เป็นบุญของนมหนองโพ เป็นอะไร
อืม
คิดอะไร ไอ้คนเริ่มต้นเนี่ย คิดอะไร จิตใจมันต่ำช้าจริงๆคิดว่าคนอื่นเขาจะทำอะไรแบบที่คุณคิด
อืม
แล้วมาตั้งคำถาม แล้วมีการเอาไปส่งต่อ แล้วก็กลายเป็นว่าจะล่าแม่มด ผมเนี่ยจุดยืนชัดเจน ไม่มีประเด็นอย่างที่คุณพยายามจะทำกันแบบนี้ นี่ กรรมกรข่าวคุยนอกจอต้องจัดสักนิดหนึ่ง มันโยงไปถึงความเห็นหลายความเห็นซึ่งโยงไปกล่าวหาผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ไม่มีปัญหา ยุคนี้สมัยนี้ว่ากันด้วยกฎหมายเลยน้องไบรท์ จุดเริ่มต้น ด้วยความเคารพเป็นอะไรมากไหมครับ ผมไม่ได้เป็นอะไร นำเสนอปกติ ไอ้คนคิดตั้งคำถามอ่ะเป็นอะไร เป็นอะไร จิตใจคิดว่าคนอื่นเขาจะเป็นอะไร เป็นอะไร
อืม
ใช่ไหม เป็นอะไรท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหม เออ มันแปลกตรงไหน นำเสนอรายการก็บอกไปนะ ว่าโครงการนมหนองโพราชบุรีสหกรณ์โครงหนองโพราชบุรี
เป็น เป็นโครงการพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณที่มาตั้งคำถามผมเนี่ย แล้วพยายามที่จะให้มันส่งต่อไปไหนถึงไหน ใช่ไหม แล้วก็ชี้นำความคิด ไอ้อย่างนี้แหละท่านผู้ชมฮะ มาทำลายคนอื่นด้วยวิธีความคิดชั่วๆแบบนี้ไง ท่านผู้ชม ช่วยกันสักนิดหนึ่งเถอะ จริงๆเห็นแล้วโกรธ ใช่ไหมน้องไบร์ท
อืม
และถ้าไม่หยุดยั้งนะ
ค่ะ
จะได้ใจไปกันใหญ่
ค่ะ
ผิดหรือไม่ผิดไม่รู้ ไปสู้กันสักตั้งหนึ่งน้องไบร์ท ใช่ไหมฮะ จริงๆประเด็นเรื่องประมวลกฎหมายมาตราอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การไปร้องทุกข์กล่าวโทษหรือเป็นประเด็นที่ทำให้คนอื่นต้องรับโทษเนี่ย เหมือนเอาไปใส่ร้ายคนอื่น จริงๆนะ อันนี้กำลังให้ทีมกฎหมายดูประมวลออกมาให้เห็นเลย ก็ลองมาสู้กันสักตั้งหนึ่ง
อืม
ท่านผู้ชมฮะ คือ ขออนุญาตใช้คำว่า คุณกำลังหาเรื่องแล้วก็ป้ายสีไปที่ใครต่อใคร ทั้งที่ผมเนี่ยชัดเจนมากๆเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน
ค่ะ
ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น อันนี้ต้องใช้คำว่าใจบาปหยาบช้า ต้องการจะชี้นำความคิดผู้คน ให้ คิดว่าคนนั้นจะเป็นยังไงอย่างที่คุณคิด แล้วทำเหมือนฉลาด ตั้งคำถาม ด้วยความเคารพเป็นอะไรมากไหมครับ ใครก็ดูออกว่าคุณเจตนายังไง และความเห็นที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันเป็นยังไง มันชัดเจน เพราะฉะนั้น บอกอันนี้ต้องชี้แจง คือลักษณะอย่างนี้เนี่ยปล่อยไปข้อที่หนึ่งมันจะเคยตัว ข้อที่สอง เดี๋ยวจะไปคิดแล้วก็ไปเชื่อกันแบบนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ใครที่ดำเนินการส่งต่อแล้วใส่ข้อความเพิ่มเติม
อืม
เจอกัน ท่านผู้ชมฮะ อันนี้พูดกันตรงๆแม่ ชอบจริงๆชอบจริงๆในแง่ที่จะต้องออกมาบอกกล่าวกันว่ามันยังมีการใช้วิธีการชั่วๆอย่างนี้อยู่ ท่านผู้ชมฮะ อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวจะได้ว่ากันต่อน้องไบรท์
บอกว่าพี่ยุทธโมโหจนแผ่นดินไหวเลยค่ะ
ไม่ไม่ได้โมโหคือเรื่องอย่างนี้เนี่ย
<laughs> คุณผู้ชมบอก
เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันต้องมันต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
มันต้องด่ากันให้ชัด น้องไบรท์คือไม่ต้องมาอ้อมกันเลย
ค่ะเพราะไม่อย่างนั้น ค่ะ
คือแล้วกฎหมายเนี่ยเขาดูเจตนา
ค่ะ
เจตนาสำคัญไอ้ข้อความไม่สำคัญหรอก
อืม
คุณโพสต์ปุ๊บเจตนาคุณต้องการจะชี้นำนำไปสู่อะไร เจตนาเนี่ยมันชัด
ค่ะ
ผมโพสต์ปกติเลย ก็เหมือนกับพี่พูดถึงยาดมมะม่วง
ค่ะ
ใช่ไหม
ลูกชิ้นยืนกิน
เออด้วยความเคารพเป็นอะไรมากไหมครับ เจตนามันชัด และความเห็นที่ตามมามันก็ชัด
แล้วมัน
คนเจตนา
ค่ะ
อ่ะ
แล้วบางทีมันมีการส่งต่อกันด้วย
เอาใช่
ทำให้คนเชื่อไป
ไม่ได้แล้วยุคนี้สมัยนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวกลายเป็นชื่อแล้วไปแก้ยาก
ค่ะ
มันต้องประกาศให้นี่นี่ไม่ได้โมโหเลยแต่เรื่องนี้ต้องด่าให้ชัด
อืม
น้องไบรท์
บอก